เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว มา ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดอีกต่อไป ไป เจอแล้วของไม่หายเธอของไม่หาย
แต่เมื่อกี้เธอกระโดดอะ
เออไม่เธอยังไงมันก็โดนอยู่แล้วเธอไม่ว่าจะเดินหรือกระโดดก็โดนเหมือนกันแต่ละของเขาเต็ม ลืมเคลียร์ของชิบหายละ แต่ของไม่หายอันนี้ดีอันนี้ดี
ละ
ต้องรีบซ่อนต้องรีบซ่อน แย่ละยืนเขายืนเฝ้าไม่ได้มา เจอแล้ว มันมา แย่ละเขาโดนวัดได้เขาโดนวัดได้แน่อุ้ย ชิป Nope. โอ้ยบักหัวใจ แค่ครั้งเดียว แค่ครั้งเดียว ใช่ตรงนี้ หนีจะหาที่ตั้งหลักได้ ต้องหาที่ตั้งหลักได้ โอ้โหเรื่องรัวถ้าสถานะไม่หายแสดงว่า มันอยู่สถานที่เราชรักเธอสถานที่เราจำได้ แล้วรัว หายแล้ว เขาอยู่เขาไม่รอดเขาไม่รอดเขาไม่ตาย ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ฉันยังอยู่
แล้ว เพชรอะ
เพชรยังไม่ได้เก็บเพราะของเขาเต็มเคลียร์ของก่อน รีบเคลียร์แล้วก็รีบวิ่งกลับ
อ่า
ทางเดียวไป เดี๋ยวขอเรียกก่อน โอ้โห
ไม่
ระทึกของจริง ระทึกของจริง ทุกครับนี่คือสื่อศิลป์
ไม่เปรต
ผมต้องชนะให้ได้ NAH I'D WIN ของให้เธอโอเคเธอเอางี้เธอไปเลยเดี๋ยวขากลับเข้ามาให้ เพราะเดี๋ยวเขายังไงเขาก็ต้องลงทางเดิมอยู่แล้วมาไป
วิ่ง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 
จำไว้ ของนั้นนายเจอแล้ว NAH I'D WIN จูดิสวีเนวี
เยอะบ้า เมื่อกี้เขาเจอเพชรอีกเม็ดอะ
ช่างมันตอนนี้ขอแค่ของขึ้นก่อน มันมาแล้วอัญเชิญหมอวรากาสมบัติเทวะ ขออีเตอร์เพชรอีเตอร์เพชรได้ อีเตอร์เพชร มาแล้ว
อัญเชิญสมบัติเทวะหนีแล้วเธอ
หนีอยู่ น้ำขอน้ำถึงน้ำที่เถอะ ถึงน้ำไปน้ำไป ชิบหายแล้ววาเดนมาแล้วมาเรียกมาแล้วมาเรียกมาเรียก ขึ้นไปได้รอดซะรอดซะรอดซะจงรอดซะเฮ้ย ให้ตูชนะเว้ยแปลดไอ้วันนั้นกากทุยขี้ก้างเฮ้ยไอ้หมูแล้วกับเฟรนก็ไม่ได้เก่งนี่หว่า
โอ้
เฮ้ย โอ้ โอ้
ก็ได้
โอ้ อะ โอ้ นี่มัน
เอ้ยใจ
ฮ่าฮ่า ชนะโว้ย ที่กลับมาปุ๊บ monster หายหมดเลยเหมือนเป็นการฉลองชัยนะ
ฉันกลับมาพบกับเธออีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหายไป เธอเอ่ยคำใน
ไม่เหมือน ใจ เพลงโคตรเข้ากับบรรยากาศอะขอร้องละขอร้องละรอดเถอะรอดเถอะรอดกลับไปได้ เนี่ยของคนแก่คนไก่ เจอไปเลย
ใช่อันนั้นเขาแหละ
ไป
ของมันน้อยมากเลย
แค่นี้แหละกลับละได้เหล็กมา เธอเดาซิใครกลับมาแล้ว
เย้ ตอนท้ายมันจะเร่งจังหวะไหมเธอ เย้น้องกาย
กลับมาแล้วไอ้นาง
เดี๋ยวนะเธอ มันผิดกรรมพันธุ์หรือเปล่าวะ
อะไรอะ
ดูดิ
What the hell
มันแบบกรรมพันธุ์มันผิดเปล่าวะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยไปดูที่เราวัวดิเธอ
ไหนมีตัวอะไรอะไกลพันธุ์ แล้ววัวเราเหรอ
เราวัว
อะไรเนี่ย
ผิดกรรมพันธุ์เปล่าเธอ
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรผิดกรรมพันธุ์เนี่ย
ผิดกรรมพันธุ์ ลูกใครเนี่ย
Yes เธอ นี่คือเหล็กทั้งหมดที่เขาได้
เย
นี่แล้วก็ดีได้เธอนี่ด่าทางหมดเขาได้แล้วก็ได้ชุดเกราะเธอด้วยเธอ
้
เนี่ยชุดเกราะไปเลย
เย่ดีใจจังเลย
แล้วที่ก็คืนมาแล้วทุกอย่างคืนมาแล้วหมวกด้วย <laughs> เออ yes bro เดี๋ยวคน
เดี๋ยวเผาเหล็กก่อน
ไปหนึ่งเธอเขาได้ด่าเขาได้ไอ้นะไอ้ไดมอนด์มาด้วย
เธอเพชรอยู่ตรงกล่องนี้เพชรอยู่กล่องเนี้ยกล่องนี้เขาเปิดเนี่ย
ไหนบนอ่ะ นี่ และเราก็จะได้มาเป็น
เหล็กอยู่ในนี้เขาขอ3ก้อน
ได้หมดเลย อย่าลืมเก็บไว้ด้วย จึ๊บจึ๊บ
นอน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 
ให้มันได้อย่างงี้สิ
สักครู่นะเธอ
สกุระผิดบาท มาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อะไรอ่ะ
สักครู่เดี๋ยวเขาหานี่แป๊บเจอละ
ระหว่างของที่เขาจะปิดคลิปรอแล้วกันมาก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe เว้ย มาดิ ตัวมีอยากเพชรอะมาดิมาดิมาเดี๋ยวขอลองของใหม่หน่อยมาดิ มาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาของใหม่ตัว ไอ้นางโดนไปดี
มาแล้วเธอมาแล้วเธอ
กล้ามองหน้าตัวอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรวะน่ะ เธออยู่ดีฟ้า
ตัวอะไรวะน่ะ
ผ่าอะไรมาเธอวิ่งเธอวิ่งเธอวิ่ง เธอ
เข้าในบ้านแล้วเข้าในบ้านแล้วมา
ผมโจเตโอเฮ้ย ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
มันยิงจอกเกาะ
ลงมาตัวอะไรวะน่าเจาะเกาะด้วย
หนีเข้าหลังบ้านหนีเข้าหลังบ้าน
ข้างหลังบ้านเนี่ยมีอีกโอ
ไปหนีเข้าหลังบ้าน
What the hell
อุ้ยอะไรโอ้มันยิงมันยิงมันยิงผ่านตรงนี้เลยเหรอ
เธอหนีเธอหนีเธอหนีออกจากบ้านออกจากบ้านหลบไปในเมืองก็ได้โอ้โหยิงโคตรไกลเลย ยิงโคตรไกลเลยอะไรวะ
เขาอยู่ในบ้านอะ
อยู่ชั้นใต้ดินเธอหลบภัยชั้นใต้ดินชั้นใต้ดินเธอชั้นใต้ดิน เธอชั้นใต้ดินเลยอะไรวะ โอ้ยโคตรแรงโคตรไกลตีถอยด้วย
อะไรเนี่ยเพิ่งผ่านความซวยชนิดหนึ่งมาต้องมาเจอความซวยชนิดนี้เหรอวะ
เดี๋ยว
ความซวย
โอเคเอ้ยมันไม่เจาะเกาะแค่ตีถอย นี่ชาติไหนจะไปถึงวะเนี่ย โอ้ยไม่น่าถึงอ่ะ เออจะเอาไงเนี่ยเธอมาบุกบ้านเราได้ไงวะ What อยู่ดีอะไรฟ้าผ่าลงมาแล้ว ใจน้องเจนไอ้น้องเจนน้องพี่ขอโทษไอ้น้อง อะไรวะ
อะไรอ่ะ
ทำไมอยู่ดีฟ้าผ่ามาแล้วอะไรไม่รู้โอ้ยเอ๊ะ
สตรอเบอรี่มรกต
เฮ้ย เธออะไรอะ เธอ เอาวอตหาย เธอได้มากระดูก
น่ะ
เฮ้ยทำอะไรน้อง เฮ้ยดูมาตัวไปมาเอาขี่รถยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่ไงพลังแห่งความลบมาไอ้น้อง
ความตั้งใจเด็ดเดียว เฮ้ยเธอตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ไหนนี่ตัวหนึ่ง น้องเจอ
น่ากลัวมากเลยไอ้น้อง
คิดว่าน่ากลัวมากเหรอตัวมีม้าเว้ยมาดิไอ้มีแล้วก็มีมายุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหมออ่ะมาลบกันไอ้น้อง
คิดว่าน่ากลัวมากเลยไอ้น้อง
มา นี่น้องอันนี้น้องอันนี้เรียบร้อยตายห่า จบ
เดี๋ยวเจน
เฮ้ยเธอขี่ม้านี่หน่อยดิ เธอลองขี่ดูดิลองขี่ดูดิมาหน้าบ้านเรามี2ตัวเธอ เออนี่ เชโดดูเป็นแบบผู้มีสีสกุล เอ้ยได้ไงอ่ะตัวอะไรวะเธอส่วนมันคือตัวอะไรอ่ะ
น่าจะ
ม้ากระดูก
House เดลิกะถ้าไม่ใช่ House อะไรวะ
อะไรอ่ะม้ากระดูกม้าแห่งความตาย
ม้ากระดูกก็มาชื่อมาภาษาอังกฤษอะ
เฮ้ยเธอเอาเชือกหน่อยดิเชือกหน่อยดิเชือกหน่อยดิ
ฮะ
เชือกไหนอ่ะ
อยู่ในห้องอยู่ในบ้านเออ
นี่เชือก
ยังคงก้าวไปยังคงฝืนที่ลง
ได้ละ มันคืออะไรเนี่ย
ทางที่ความฝัน
เฮ้ย
นั้น
เฮ้ยเจออีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่ง
เพื่อนตายเส้นทางนี้
อะไรอ่ะเห็นแดงโอ้โหจะตายห่ามาก็วันนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะมาเถอะ
เธอเขาทำโต๊ะปาร์ตี้ไว้ให้อะ
เห็ดแดงเห็ดแดงไหนอุ้ย อุ้ยเขาได้นูเอนชาร์จออกมาจากมันด้วยว่ะเห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดงนี่ไงเธอเห็ดแดงเฮ้ยวันนี้มันวันดีอะไรวะเนี่ยได้มาฟรี2ตัว
ม้าใครหนอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขามีอ่านด้วยนี่หว่าเออว่ะเธอเขามีอ่านด้วยเพิ่งนะอะไรเธอ
เธอ มาเร็วมาเฉลิมฉลองกัน
ได้ไหมเขาลองใส่อ่านดิ
อุ้ยเยอะไปเปล่า
ใส่ไม่ได้เหรอ
อุ้ยมัน ทีนี้มัน ดูไก่บ้านเราดิ
เราสามารถทวงคืนบัลลังก์จากวาเดนลงมาได้และแถมได้ม้าแมวอะไรไม่รู้ฟรี2ตัว2-3ตัว ม้าอะไรวะทุกคนสรุปคือม้าอะไรอ่ะ อะไรไม่รู้นะ
นั่นดิเธอเปิดในกล่องได้เลยเอาอะไร
มา โอ้นี่ของดีต้องโอ้ไม่เอานี่นี่เด้อต้องอันนี้นี่แบ่งกันแบ่งกันนี่แบ่งกันแบ่งกินด้วย
จะ ได้ไม่ลืม
ชนแก้ว
เมื่อที่เป่าจงที่เก่าเย
อ๋อ ฟิน
้
เย้ชน มาเจอใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับใครอย่าลืมกดแชร์ไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับก็นะสำหรับให้กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือไลฟ์สดของเรานะเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ กุสมอครับ